อี วี Electro-Voice และ BOSCH ร่วมกับ Patararungroj ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสัมผัสประสิทธิภาพของระบบเสียงจาก อี วี Electro-Voice แบรนด์ลำโพงระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องความชัดเจนและพลังเสียงที่คมชัดทุกมิติ ไม่ว่าคุณจะต้องการระบบเสียงสำหรับร้านอาหาร คาเฟ่หรือเวทีคอนเสิร์ต อี วี มีครบทุกโซลูชัน ถัดมาคือ Dynacord วิศวกรรมเสียงระดับโปร ควบคุมเสียงได้อย่างแม่นยำ เหมาะสำหรับมืออาชีพตัวจริง ส่วนโซนนี้คือ Unilumin จอ แอล อี ดี ความละเอียดสูงอันดับหนึ่งของโลก ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส เหมาะกับงานถาวรและอีเวนท์ทุกขนาด ระบบชุดประชุมที่ทันสมัยล่าสุดจาก BOSCH และนี่คือ BOSCH Conference System ระบบประชุมอัจฉริยะที่องค์กรชั้นนำทั่วโลกเลือกใช้ ครบทั้งเสียง ภาพ และการควบคุมในระบบเดียว ท่านผู้ชมที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของเรา ได้ที่ห้องโชว์รูมของ อี วี Electro-Voice เปิดให้เข้าชมและทดลองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเพื่อเข้าชมหรือทดลองผลิตภัณฑ์ได้ตามข้อมูลที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยนะครับ